ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทราบไหมรู้ไหมว่าทุกอย่างทุกสิ่งในโลกทุกชาติเป็นไปตามอำนาจของจิต ซึ่งถ้าไม่มีจิตประเภทนั้นเกิดขึ้นอะไรก็ไม่มี ขณะเดียวอะไรเกิด ไม่ใช่คนเกิด ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกเกิดแต่ธาตุรู้เกิดอะไรเกิด ไม่ใช่คนเกิด ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกเกิดแต่ธาตุรู้เกิด เป็นจิตและเจตสิกและต้องไม่ใช่เพียงพูดว่าจิตและเจตสิกจิตคืออะไรเจตสิกคืออะไร มิฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะ รู้ความจริงของแต่ละหนึ่งธรรมะที่ต่างกันทั้งจิตและเจตสิกและรูป เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคำที่พูดไม่ใช่พูดโดยไม่รู้จักเพราะฉะนั้นกรรม คืออะไร
ครับผมพยายามศึกษาแต่ก็ยังไม่เข้าใจกระจ่างแต่รู้ว่าคือเจตนา เจตสิกที่เป็นกรรม
ชื่อหมดเลย
ต้องฟังต่อไปและศึกษาให้มากขึ้นครับ เพื่ออะไรนะครับเพราะขณะนี้ก็เราก็ใกล้แล้วหมายถึงตัวผมนี่นะครับ คิดว่าใกล้จะสิ้นภพ
ไม่ใช่ทุกคนเลย
ครับยังต้องศึกษาอีกมาก แล้วก็ มันมีข้อข้องใจข้อคือว่า จิตสุดท้ายก่อนจุติจิตชาตินี้จะมีอารมณ์อะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะครับหมายมันก็ยากผมก็ขณะนี้ที่ผมคิดได้นะครับ
ค่ะ
เท่าที่คิดพิจารณาได้ก็คือว่าอยู่ที่การสะสมของจิตของเรานี่แหละ ของจุติจิตแล้วก็ปฏิสนธิจิตและภวังคจิตในภพชาติต่อไปนี่คือความเข้าใจของผมนะครับ
ค่ะพูดไปก่อนจะถึงลืมที่ได้ฟังแน่ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ แต่ถ้าเข้าใจจริงๆขณะนั้นก็จะมีสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้เพราะกำลังเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไม่ประมาทเลยนะคะทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ใครเพียงอ่านใครเพียงจำ และก็จะเข้าใจ ง่ายๆอย่างกรรม ผลของกรรม ขณะเกิดเป็นปฏิสนธิขณะตายเป็นจุติหมายความว่าอะไรและอะไรและระหว่างนั้นคืออะไร
ครับ
นี่คือระหว่างที่เกิดแล้วยังไม่ตาย
ครับ
ตั้งแต่ คำถามถามเรื่องภวังคจิต ถามเรื่องอารมณ์ของภวังคจิต แต่ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวให้ได้เข้าใจในความเป็นจริงของจิตนะครับ จิตขณะแรกนะครับเกิดแล้วดับแล้วก็คือปฏิสนธิจิต แล้วก็ยังไม่ถึงจุติจิตก็คือยังไม่ตาย แต่ก็ต้องถึงวันใดวันหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่หลังจากเกิดแล้วจนถึงก่อนตายนะครับ ความเป็นไปของชีวิตเนี่ยครับก็คือความเป็นไปของจิต ที่เป็นจิตที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายและใจ และสลับกับภวังคจิต นี่นะครับนี่คือชีวิตประจำวัน เป็นอย่างนี้เลยนะครับหลังเกิดก่อนตายนะครับวิถีจิต สลับกับภวังคจิตนี่แหละครับคือความเป็นไปของธรรมะความเป็นไปของชีวิตซึ่งไม่มีใครเลยครับมีแต่ธรรมะเท่านั้นครับ
ที่ผมพอฟังจะเข้าใจได้บ้างแล้วครับเข้าพอฟังตามได้บ้างเพราะฉะนั้นที่เคยล่วงเกินไว้ผมก็กราบขอขมาท่านอาจารย์นะครับ ครับตอนนี้สำหรับวันนี้ก็คำถาม ที่ติดในใจคือปัญหาของผมคือก็ยังติดอยู่ในใจผมฟังมานานแล้วเสร็จแล้วขณะนี้ก็ยังไม่ค่อย ชัด อารมณ์ของภวังค ที่ฟังว่าอารมณ์ของภวังคจิตเนี่ย อารมณ์ของปฏิสนธิจิตแล้วก็อารมณ์ของจุติจิตเนี่ยเป็นอารมณ์ประเภทเดียวกันหรือเป็นอารมณ์เดียวกัน ใช่ไหมครับอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถ้าตอบว่าถูกหรือไม่ถูกก็จบแต่ไม่เข้าใจ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทุกคำเนี่ยค่ะลึกซึ้ง ขาดไม่ได้เลย ต้องเป็นความเข้าใจโดยการไตร่ตรองของตนเอง ที่จะเริ่มรู้ว่าชีวิตจริงๆเนี่ยเราไม่เคยเข้าใจเลยว่าเป็นธรรมะเป็นเรามาโดยตลอด และก็ยังคงเป็นเราต่อไปถ้าไม่รู้แต่ละขณะที่กำลังปรากฏว่าคืออะไร ไม่ประมาทใช่ไหมคะฟังอย่างนี้
ครับ
เริ่มละเอียด เริ่มรู้ว่าตั้งแต่เกิดจนตาย เห็นบ้างได้ยินบ้างแต่ละขณะหลากหลายมากไม่รู้เลยว่าคืออะไร เป็นเราตลอดเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ตลอดอันนี้ก็พูดให้เห็นว่าตามธรรมดาก็เป็นอย่างนี้นะคะจนกว่าจะได้ฟังคำที่ต้องไตร่ตรอง ภวังคจิตใช่ไหมคะ
ครับ
และรู้จักจิตหรือยัง
ก็พอรู้ครับ
พอรู้ว่า
จิตคือเป็นสภาพรู้
เดี๋ยวนี้มีไหม
มีครับ
ค่ะ แล้วจิตเดี๋ยวนี้คืออะไร
ก็มีจิตเห็นจิตได้ยินนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจิตเห็น ไม่ใช่ภวังคจิต ชื่อต่างกันนะ แสดงความต่างกันหลากหลายมากของแต่ละชื่อ เพราะฉะนั้นจิตเป็นธาตุรู้ถ้าปราศจากจิตอะไรก็ไม่ปรากฏเลยทั้งสิ้น ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทราบไหมรู้ไหมว่าทุกอย่างทุกสิ่งในโลกทุกชาติเป็นไปตามอำนาจของจิต ซึ่งถ้าไม่มีจิตประเภทนั้นเกิดขึ้นอะไรก็ไม่มี ดอกไม้ก็ไม่มี นาฬิกาก็ไม่มีคนก็ไม่มีเสื้อก็ไม่มีแต่มีเพราะมีธาตุรู้ ที่เกิดขึ้นรู้สิ่งนั้น ทางตาเห็น จึงมีสิ่งที่ปรากฏหลากหลายมากเป็นสีสันต่างๆเป็นคนเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้แต่ว่าต้องไตร่ตรองค่ะ แม้แต่ธาตุรู้ทางตามีไหม
มีครับ
หรือว่ามีแต่ตา
มีธาตุรู้ด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นที่กำลังรู้นี่ไม่ใช่ตา
ไม่ใช่ตาครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นธาตุรู้คือใช้คำว่าเห็น ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เมื่อมีตาและมีสิ่งที่กระทบตา แม้ว่ามีตาแต่ไม่มีอะไรกระทบตาก็ไม่เห็นถูกต้องไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏข้างหลังมีไหมขณะที่อยู่ตรงนี้
มีครับ
ข้างหลังค่ะ
ข้างหลังไม่เห็นครับ
มี ค่ะมีอะไรข้างหลังบ้างเพราะตาไม่ได้อยู่ข้างหลังไม่ได้กระทบตาเพราะฉะนั้นเริ่มมีความเข้าใจว่า แม้เพียงขณะเดียวยังต้องมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น เกิดเองไม่ได้เลย แล้วก็มีแล้วโดยไม่รู้ว่า เดี๋ยวนี้เห็นถ้าไม่เกิดไม่มีเห็น และเห็นจะเป็นอื่นไม่ได้ เป็นเห็นเท่านั้นจึงใช้คำว่าเห็น ด้วยเหตุนี้นะคะเห็นจากไม่มีเห็นเลยก็เกิดเห็น แล้วเห็น เกิดแล้วเห็นแล้วดับ ค่อยๆพิจารณาว่านี่เรากำลังกล่าวถึงธรรมะหนึ่งคือเห็นเท่านั้นอย่างเดียวที่มีจริง เพราะฉะนั้นความละเอียดก็คือว่าเห็นคิดไม่ได้เห็นชอบไม่ได้เห็นโกรธไม่ได้เพราะเห็นเกิดขึ้น เห็น ทำกิจเดียวคือเกิดขึ้นเห็น ทันทีที่เกิดขึ้นเห็นดับต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิด เพราะปัจจัยเพราะมีตามีสิ่งที่กระทบตาเห็นเกิดขึ้นเห็นแล้วดับเนี่ยจริงไหม
จริงครับ
และเป็นเราหรือเปล่าคะที่เห็น
ไม่ใช่เราครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นนกเห็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
แมวเห็น
ไม่
เทวดาเห็น ไม่เลยเห็นเป็นเห็นนี่คือสัจจะ เป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนได้จึงเป็นปรมะบรมใหญ่ ปรมัตถธรรม และลึกซึ้งมากเดี๋ยวนี้นะคะเห็นกำลังเกิดดับ ก่อนเห็นไม่มีเห็นเมื่อมีเห็นเห็นแล้วดับทันทีลึกซึ้งไหมคะ
ถึงครับ
เปลี่ยนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ให้เป็นอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
และใครเป็นผู้ที่ตรัสรู้ความจริง
พระพุทธเจ้าครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ฟังให้เข้าใจ จะไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีตั้งแต่เกิดโดยละเอียดอย่างยิ่ง จนกระทั่งมีความเข้าใจถูกต้องว่าแต่ละหนึ่งที่ปรากฏขณะนี้เพียงแค่เกิดขึ้นมีแล้วก็ดับไม่กลับมาอีกเลยเกิดอีกไม่ได้เลยในสังสารวัฏไม่ใช่แต่เฉพาะในชาตินี้เท่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงๆนี่แหละเป็นธรรมะมีจริง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่ใครเลยทั้งสิ้นไม่ใช่นกไม่ใช่หนูไม่ใช่งูไม่ใช่ปลาเห็นเป็นเห็นเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับ เริ่มรู้จักความจริงซึ่งเป็นสัจธรรม จนกว่าจะประจักษ์แจ้งเพราะขณะนี้มีเห็นซึ่งเห็นต้องเกิดและดับ เห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือยังคะขณะเดียวอะไรเกิด ไม่ใช่คนเกิด ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกเกิดแต่ธาตุรู้เกิด เป็นจิตและเจตสิกและต้องไม่ใช่เพียงพูดว่าจิตและเจตสิกจิตคืออะไรเจตสิกคืออะไร มิฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะ รู้ความจริงของแต่ละหนึ่งธรรมะที่ต่างกันทั้งจิตและเจตสิกและรูปด้วยเหตุนี้นะคะ ขณะเกิดถ้าเกิดเป็นนกล่ะอะไรเกิด
จิตเจตสิกและก็รูป
ค่ะเกิดเป็น สุนัข
กันครับ จิตเจตสิกรูป
ไม่ว่าอะไรเกิดต้องเป็นธาตุรู้ คือจิตและเจตสิกและ ในภูมิที่มีรูปต้องมีรูปเกิดขึ้นด้วยขณะแรกหมดสงสัยในขณะเกิดไหมคะว่าไม่ใช่เราเลยยังไม่มีชื่อไม่มีอะไรหมดทุกอย่างมีแต่ธาตุรู้คือจิตและเจตสิกรูปเกิด ใครทำให้เกิด
กรรมครับ
ค่ะก็เริ่มละได้ยินตั้งหลายคำนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจในคำว่ากรรมและผลของกรรมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคำที่พูดไม่ใช่พูดโดยไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นกรรม คืออะไร
กรรมนี่แหมละเอียดมากนะครับผมพยายามศึกษาแต่ก็ยังไม่เข้าใจกระจ่างแต่รู้ว่าคือเจตนา เจตสิกที่เป็นกรรม
ชื่อหมดเลย เพราะฉะนั้น
ทานโทษ ครับ
ธรรมะจริงๆเนี่ยละเอียดกว่าชื่อมาก
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึง ธรรมะที่เป็นกรรมไหม โดยคร่าวๆตั้งแต่ต้นว่ากรรมเป็นนามธรรม สภาพรู้เป็นจิตเป็นเจตสิกหรือเป็นรูปธรรม
เป็นจิตเจตสิกครับ
ละเอียดกว่านั้นอีกกรรมเป็นจิตหรือเจตสิก
เป็นเจตสิกครับ
เนี่ยค่ะคือการมีความเข้าใจขึ้นแม้ขณะเกิดขณะแรกซึ่งหลังจากเกิดแล้วก็มีคำที่เราได้ยินทั้งนั้นเลยภวังคจิตวิถีจิตอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่เพียงพูดและจำแต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่อะไรทั้งหมดแต่ละหนึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงที่เปลี่ยนไม่ได้เลยหนึ่งเป็นหนึ่ง จิตเป็นจิต เจตสิกเป็นเจตสิกรูปเป็นรูปแต่รูปก็หลากหลาย แข็งบ้างหวานบ้างดังบ้างแต่ละหนึ่งที่มีจริงแต่ไม่ใช่สภาพรู้เจตสิกก็มีหลากหลาย และจิตไม่ใช่เจตสิกใดๆทั้งสิ้นเนี่ยค่ะคือความละเอียดที่ต้องรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมดมาจากการที่ได้ทรงตรัสรู้และให้เริ่มเข้าใจความจริงว่าตั้งแต่เกิดจนตายเป็นเพียงสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งทรงแสดงเหตุให้เกิดธรรมะแต่ละหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจิตหรือเจตสิกหรือรูปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะแม้ขณะที่เกิดแต่ก่อนเคยเป็นเราเกิด เดี๋ยวนี้ก็รู้แล้วไม่มีเราแต่มีธาตุรู้ซึ่งเป็นจิตเจตสิกและรูป หลากหลายต่างกันมากโดยเหตุที่ต่างกันเพราะฉะนั้นค่อยๆฟังเข้าใจไม่ใช่มีแต่ชื่อว่ากรรมแต่กรรมเป็นอะไร ต้องค่อยๆฟังและเข้าใจขึ้นละเอียดขึ้น
ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับต้องฟังต่อไปและศึกษาให้มากขึ้นครับ เพื่ออะไรนะครับเพราะขณะนี้ก็เราก็ใกล้แล้วหมายถึงตัวผมนี่นะครับ คิดว่าใกล้จะสิ้นภพ
ไม่ใช่ทุก
นะครับในประเด็นคำถามของคุณปัญญาคมนะครับทำให้แต่ละคนแต่ละท่านนะครับได้ฟังความละเอียดนะครับตั้งแต่ คำถามถามเรื่องภวังคจิต ถามเรื่องอารมณ์ของภวังคจิต แต่ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวให้ได้เข้าใจในความเป็นจริงของจิตนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะว่าทุกขณะนะครับไม่เคยขาดจิตเลย จิต เกิดดับสืบต่อกันเป็นไปอย่างไม่ขาดสาย เมื่อจิตเกิดขึ้นนะครับก็ย่อมรู้ เรียกว่ารู้อารมณ์อารมณะนะครับสิ่งใดก็ตามนะครับที่จิตรู้สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ เป็นอารมณะของจิต ตามควรแก่จิตขณะนั้นๆนะครับอย่างเช่นขณะนี้นะครับมีการเห็น ขณะเห็นก็เห็นสีเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา สิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นอารมณ์ของจิตเห็น เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของธรรมะนะครับไม่มีใครเลย หลังจากที่เกิดมาแล้ว ทุกคนนะครับเกิดมาแล้วแน่นอนในภพนี้ชาตินี้ จิตขณะแรกนะครับเกิดแล้วดับแล้วก็คือปฏิสนธิจิต แล้วก็ยังไม่ถึงจุติจิตก็คือยังไม่ตาย แต่ก็ต้องถึงวันใดวันหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหลังเกิดก่อนตาย ตั้งแต่หลังจากเกิดแล้วจนถึงก่อนตายนะครับ ความเป็นไปของชีวิตเนี่ยครับก็คือความเป็นไปของจิต ที่เป็นจิตที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายและใจ และสลับกับภวังคจิต นี่นะครับนี่คือชีวิตประจำวัน เป็นอย่างนี้เลยนะครับหลังเกิดก่อนตายนะครับวิถีจิต สลับกับภวังคจิตนี่แหละครับคือความเป็นไปของธรรมะความเป็นไปของชีวิตซึ่งไม่มีใครเลยครับมีแต่ธรรมะเท่านั้นครับ
แล้วเห็น เกิดแล้วเห็นแล้วดับ ค่อยๆพิจารณาว่านี่เรากำลังกล่าวถึงธรรมะหนึ่งคือเห็นเท่านั้นอย่างเดียวที่มีจริง เพราะฉะนั้นความละเอียดก็คือว่าเห็นคิดไม่ได้เห็นชอบไม่ได้เห็นโกรธไม่ได้เพราะเห็นเกิดขึ้น เห็น ทำกิจเดียวคือเกิดขึ้นเห็น ทันทีที่เกิดขึ้นเห็นดับต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิด เพราะปัจจัยเพราะมีตามีสิ่งที่กระทบตาเห็นเกิดขึ้นเห็นแล้วดับเนี่ยจริงไหม
จริงครับ
และเป็นเราหรือเปล่าคะที่เห็น
ไม่ใช่เราครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นนกเห็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
แมวเห็น เทวดาเห็น ไม่เลยเห็นเป็นเห็นนี่คือสัจจะ เป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนได้จึงเป็นปรมะบรมใหญ่ ปรมัตถธรรม และลึกซึ้ง
ก็จะไปส่งผล ในวาระจิตช่วงสุดท้ายก่อนจุติจิตอันนั้นจะเป็นอารมณ์ของจุติจิตแล้วก็ปฏิสนธิจิตและภวังคจิตในภพชาติต่อไปนี่คือความเข้าใจของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะพูดไปเท่าไหร่ ถึงขณะนั้นหรือยัง
ยังไม่ถึงครับ เราต้องเตรียมตัวครับอาจารย์ฮะ
เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงลืมที่ได้ฟังแน่ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ แต่ถ้าเข้าใจจริงๆขณะนั้นก็จะมีสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้เพราะกำลังเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไม่ประมาทเลยนะคะทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ใครเพียงอ่านใครเพียงจำ และก็จะเข้าใจ ง่ายๆอย่างกรรม ผลของกรรม ขณะเกิดเป็นปฏิสนธิขณะตายเป็นจุติหมายความว่าอะไรและอะไรและระหว่างนั้นคืออะไร
ครับ
นี่คือระหว่างที่เกิดแล้วยังไม่ตาย
ครับผม
เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่จะตายเมื่อไรไม่มีใครรู้ค่ะ
ขอบ ครับผมขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับ